สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็มาพบกับ สองเหรียญแปลกอีกเช่นเคย <coughs> ขออภัยนะครับ มีไอ เนื่องจากว่า อากาศเปลี่ยนแปลง นะครับ เกิด เป็นไข้เป็นอะไรไป ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2552 เหมือนเดิม ที่ นำข้อมูลมา แนะนำให้ FC ได้ดูได้รู้ในคลิปนี้ นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ คลิปที่ได้ รับชมไปก็คือคำว่าประเทศไทยนี่ เหรียญปีพ.ศ. 2552 เราเคยทำคลิป ไปหลายรอบเหมือนกัน คำว่าประเทศไทยปั๊มไม่ติด จะติด ก็คือพอพานสอสลาเลข2เลข5แล้วก็เลข2ยอดเจดีย์วัดด้านบน ก็ไม่ติด ก็มาติดแต่ด้านล่าง ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สวยงาม นะครับ แต่เหรียญนี้ ก็มาเกิดความผิดพลาดอยู่ด้านหน้า ปั๊มติดทุกอย่างแต่ ขอบเสื้อ เปิด เป็นเส้น เปิดขึ้นไป ตั้งแต่ขอบเสื้อด้านล่างจนถึง กลางบ่าเลยทีเดียว นะครับ ก็เป็นเหรียญแปลกอีกแบบหนึ่งที่น่าเก็บ นะครับ สวยๆก็น่าเก็บ ประมาณนี้ก็น่าจะ สวยอยู่ ปีพ.ศ. 2552 ก็มี2เหรียญด้วยกัน ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ ถ้าคนชอบ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่อยากดูเลย เสียเวลาเปลืองเน็ต ว่าอย่างนั้น นะครับถ้าคนชอบก็ดูได้ทั้งวัน อยากจะแนะนำให้เก็บ แต่ก็ไม่มีช่องประกาศรับซื้อ ก็ได้แต่ดู ช่องสมาคมชาแนลก็นำมาให้ดู แปลกแบบไหนที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน ก็นำมาให้ดู ให้ทุกคน FC รุ่นใหม่รุ่นเก่าได้รู้ แต่ละปีพศแปลกในลักษณะแบบไหนอย่างไร นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปอีกแล้วครับ ก็ไปพบกันในไลฟ์ในคลิปต่อๆไป กับช่องสมาคมชาแนล กับเหรียญแปลก สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ